ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกเช่นเดิมนะครับอีสานเกมมิ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเกม World War ทู นะครับ เป็นเกมแนวเอ่อแอคชั่นสมัยโบราณนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ เออผมชอบญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นดีกว่าผมคิดว่านะ น่าจะเอาญี่ปุ่นละ <laughs> เอาญี่ปุ่นดีกว่า เท่ดี เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จหรือรีวิวอะไรเสร็จจะมาสอนวิธีการล็อกอินนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกดหาห้องก่อนนะครับ อืม ค้างแน่เลยนะครับผม โอเคกำลังหาห้องนะกำลังหาห้องนะครับทุกคน ก็รอต่อไปนะครับทุกคน อืม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเจอห้องแล้วนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานหรอกครับ ก็คนเล่นน่าจะกำลังค่อยๆมานะครับผม ก็ตอนนี้เราก็เจอห้องแล้วนะครับ ก็เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ห้องแรกๆ ถ้าผมเล่นโหดก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรก็บอทแล้วแหละครับ เพราะว่า เออไม่ใช่สิครับทุกคนผมไม่ได้เล่นกับบอทนี่ เพราะว่าผมข้ามการสอนไปไง ลืมบอกนะครับ เกมนี้เป็นการยิงแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือแค่เล็งให้โดนเท่านั้น แต่ว่าต้องโดนนะ ถ้าไม่โดนมันก็ไม่ยิงให้นะ โอ้ ลืมดูพูดจนลืมดูเลย จะยิงมันกัน หาคนยิงกัน มันอยู่ไหนอะเอาอยู่ตรงนี้ มีไหม โอ้เพื่อนยิงตายแล้ว หาคนก่อน นั่นไง อือตาย ตายให้หมด ตาย ตาย ปืนพก อ้าว เปลี่ยนปืนพกให้ด้วย โอ้โห เปลี่ยนอัตโนมัติเหรอ ก็ อ๋อ รู้วิธีเปลี่ยนปืนแล้ว ก็คือตรงรูปที่มันเป็นปืนนะครับ ก็กดซ้ำที่รูปปืนก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นมีดก็กดมีดครับ ชักกระสุน เวลา ถ้าจำไม่ผิดก็เกมค่ายเนี้ย เวลาโชว์ปืนอ่ะ ก็กดแบบชักกระสุนอ่ะ เห็นไหมที่มันเป็นรูปเม็ดกระสุน แล้วก็มีลูกศรบนนะครับ กดไปมันก็น่าจะโชว์ปืนนะ โอ้ ตอนนี้ อู้ อู้ เจ็บ โอ้โห ตาย ครับ นี่คนนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่บอท มันเป็นคน โอ้ คนเล่นใหม่ ก็ประสบการณ์เกมแนวนี้ผมก็เยอะแล้วนะ ผมก็ <laughs> น่าจะเล่นพอได้อยู่หรอก โอ้โห ต้องหาที่แอบก่อน นั่นไงคน สูตรผมก็มีง่ายๆนะครับ ก็เล็งหัวไว้นะครับ ก็จะสุดยอดมาก อืม ไม่ก็ใช้สเต็ปแบบว่าสายกดสโคปแล้วมันก็จะเล็งให้ใช่ไหมครับ แล้วก็เดินสายเดินสายไม่ก็กระโดดไปครับผม นี่เช่นอย่างนี้นะครับ อือหือจับกระสุนก่อน นี่ครับ สเต็ปปุ๊บปุ๊บ ดู ตายไหมโอ้โดนหลังโดนหลัง โอ้เจ็บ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  ปั๊มยาเกินปั๊มยาเกินโอ้โห ก็ทำไมมันดังไปขออภัยนะครับถ้ามันมีเสียงอะไรแปลกๆขออภัยด้วยเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่เพียบพร้อมนะครับผมปืนพกครับอือหือ ตายไหมโอ้เลือดอืมแตกครับแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้โหเลือด อืม อ๋อลืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมขอใช้ยาก่อนโอ้อุ้ยอ้าว ตายแล้วไม่มีปืน ก็มีแต่มีดงั้นงั้นก็กระโดดเดี๋ยวใช้ไอเทมก่อน กระโดดลงไปแล้วกัน ฟันมันให้ตายเลยเอามีมีดเนี่ยอืม เฉาะทีเดียวเลยโอ้โหแรงเกิน เออมีปืนแล้วเนี่ยจะโชว์ปืนแบบนี้ครับเอ้ยดูคนคนคนอุ้ยตกใจนี่ครับสเต็ปผมครับเรือสายปุ๊บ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 ถ้าอยู่ใกล้ๆสามารถกดลูบมีดได้นะครับโอ้โหอือหือ อือหืออือหือมันมันโอ้โหโนเนียโนเนียมันอือหือ มีอีกอือหือยิง แตกหนึ่ง ช่วยพันธมิตรโอ้โหอือหือ นี่โอ้โหอย่างแม่นโอ้โห โหดเกินอือหือแตกแตกแตกคนละแตกเอาเอาไปดิ โดนไหมเอาตายแล้วเหรอ เดี๋ยวหาคนก่อนนะครับทุกคน ใช้ยากัน ก็ยาระเบิดกับระเบิดควันพวกของไอเทมแปลกๆนี่คือเราจะต้องเสียตังค์ซื้ออีกนะครับเพื่อที่จะให้มันมานะครับผม ก็ซื้อดองหรือดองไว้เยอะๆก็ได้ครับแต่ไม่มั่นใจว่าเกมนี้เงินเติมมันจะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินนะ โอ้โหเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกม Modern Ops นะครับ ก็เกมค่ายเดียวกับเกมค่ายนี้แหละเกมแนวนี้จะมีแค่สองเกมนะครับคือ World War Hero กับไอเกมนี้แหละครับไอ World War ทู นะครับ ก็เกมแนวเดียวกันแหละครับแค่เกมนี้ผมรู้สึกว่าระบบภาพมันจะ support โทรศัพท์ดีกว่านะครับโอ้ยหาคนก่อนอืมอืมโอ้โหเออคือเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทุกคนเกือบไปแล้ว เลือดเลือดไม่มีตายแล้ว เอาไงดีทีเนี้ยเออปาระเบิดควันเล่นนะ <laughs> ปาระเบิดควันเล่นกันทุกคน ยิงตายไหมตายครับทุกคนอือ หัวแตกหัวแตกพอดีครับยิงศีรษะนี่เป็นไง โอ้โหกระสุนหมดกระสุนหมด กระโดดกระโดด ตายครับทุกคน โอ้โห นัวเนียมากเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอือหือกระโดดกระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิง Free Fire โอ้โหโอ้โห เออแล้วก็กดต่อสู้แล้วครับนี่เราก็มาแล้ว ไอไอข้างล่างที่มันจะเป็นไอเลขเห็นไหมครับจะมีสองอันติดกันอ่ะคือไอเทมพิเศษนะครับผมไอห้าสี่สามสองหนึ่งจะหมดเวลาแล้วขอตัวนึงสวยหัวแตก นี่ชนะด้วยครับผม อือหือ มันจริงๆ นัวเนียจริงๆ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ไล่ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม อือหือ นัวเนียมาก โอ้ ถ้ามีเสียงผมกลืนน้ำลายขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนน้ำเหมือนต่อมน้ำลายรั่วครับผม ก็คือน้ำลายมันจะไหลไม่ค่อยหยุดนะครับ ต้องค่อยๆกลืนตลอดเวลา โอ้ย ไมค์ก็ไม่ค่อยดีด้วย <laughs> อือหือ เดี๋ยวจะไปดูปืนก่อน โอ้ ทุกคนคือปืนมันจะต้องปลดล็อกตามเลเวลครับ แล้วเรา ผมดูจากทรงแล้ว ถ้ามันปลดล็อกแล้วเราคงไม่ได้หรอก เราต้องไปเก็บตังค์ซื้ออีกทุกคน ทีนี้อยู่ที่ว่า <laughs> เราจะต้องใช้เงินจริงหรือ หรือเหรียญทองเติมนะ ผมรู้แล้วว่าเหรียญทองมันต้องเติมไง นี่ครับ สามารถแต่งอุปกรณ์ได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่ามันก็นะ จะต้องปลดล็อกตามเลเวลนะครับ skin ก็ต้องไปสุ่มอีก โอ้โห เกมนี้รอเกลือเลย อันนี้ก็ที่ห้อยปืนก็ต้องไปสุ่มแน่เลย ต้องสุ่มรัวๆ แต่ผมยังไม่รู้วิธีไปสุ่มนะ เพราะยังไม่เห็นเลย ถ้าเสียงขาดๆหายๆก็ขอไว้ด้วยนะครับ เพราะไมค์มันไม่ค่อยดี มีทอมสันด้วยทุกคน อือหือ สุดยอด ก็เกม support ค่อนข้างดีนะครับผม โทรศัพท์สเปคต่ำน่าจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องใครไม่รองรับก็เสียใจด้วยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเล่นสักตาแล้วกัน มันดี <laughs> ยิงเพลินมาก เฮ้ย map สวยทุกคนดูดิ โอ้ ผมปรับกราฟิกกลางนะครับ เอฟ พี เอส เอาเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะได้ลื่นๆ นี่คือแค่กราฟิกกลางนะครับเนี่ย คือสวยขนาดเนี้ย อือหือ โดน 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 โอ้โห อือหือ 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 โอ้โห เกือบตายแล้ว เกาะเหลือแค่เนี้ย เฮ้ย ใครยิง เฮ้ย ไอ้นี่เหรอ อืม ระเบิด อ้าว โอ้โห เกือบตายแล้ว โอ้โห ดีแล้วระเบิดโดนทันทุกคน โอ้ อืม สเต็ปสาย โอ้โห โอ้โห ฝั่งนั้นก็ใช้ทุกคน ฝั่งนั้นก็ใช้สเต็ปสาย โอ้ย โอ้ย ยิงโต้เลือด ยิงโต้เลือด เราไม่ต้องกลัวตายแล้ว เราปั๊มยาอยู่ เลือดมันไม่หมด ปั๊มยาก่อน โอ้ ปั๊มยาก่อน ขอปั๊มยาก่อน โอ้ย ไม่นะ เอือ ตาย อืม เราสู้ต่อ สู้ต่อทุกคน มันดี นี่โชว์ปืนอย่างเท่เป็นไงครับ นี่โชว์ปืน โชว์ปืน นี่ เดี๋ยวหาคนกัน นี่ไงเจอแล้ว แตก สวยหัวแตกด้วย ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อในเกมเลยนะครับ นี่ อือหือ โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ หนัก หนักเหมือนกันนะ หนักเหมือนกันนะนะ โอ้โห โอ้ มันมาก็ โอ้โห อือหือ อือหือ ยังไงเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวก่อนครับทุกคน โอ้โห ระเบิดไม่ทำงาน อ้าว ระเบิดทำงานแล้ว สวยครับทุกคน สวย สวย แตกครับ แตก แตกไหม แตกไหม แตกไหมครับ โอ้โห ดูเดือดมากทุกคน ดูเดือดมาก อือหือ อือหือ อือ ตาย ตาย เรียบร้อย อีกสองนาทีกว่าครับ อีกสองนาทีกว่า อือกระโดดยิง กระโดดยิง เป็นไง เป็นไง เจอสเต็ปเทพ เป็นไง โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห ก็เสียงภาค เสียงภาคตัวละครก็ใช้ได้นะครับ ก็แต่ละประเทศน่าจะมีเสียงภาคเลยนะ แต่ถ้ามันมีประเทศไทยนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอ้ย วิ่งหนีอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ อือหือ อือหือ เอาดิ เอาดิ หัวแตก หัวแตกครับผม โอ้ย ผมแตก ว้าว มันลอยผม อือหือ เผลอๆผมจะทำไฮไลท์เกมนี้ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าพูดถึงมันเล่นง่ายไหม มันไม่ได้เล่นง่ายนะครับ คือเราจะต้องเล็งให้โดนอ่ะ มันถึงจะยิงโดนนะครับ สังเกต ถ้าคุณ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับผม นี่ นี่ โดนไป มีดไล่ฆ่า ทุกคนเดี๋ยวเอามีดไล่ฆ่ากันหนึ่งนะ ปาระเบิดใส่มัน อ้าว อันนี้ตายแล้ว ทุกคนมันตายแล้ว ยิงเนี่ย อือหือ อือหือ นัวเนีย นัวเนีย นะครับทุกคน ตอนนี้ โอ้ย มีอีก อือหือ อือหือ โอ้โห เจ็บ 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 อือหือ ตายสอง หัวแตก ตายไหม หัวแตกไป หัวแตกไป โอ้โห หัวไม่แตกทุกคน อือหือ ระเบิด ปิ้ว ตุ้ม ร้อย เจอยังไง อะ นี่ ปืนพก อือหือ เฮ้ย ผมจะตายทุกคน ผมจะตาย ผมจะตายทุกคน ผมจะตาย ผมจะตาย ว้าว ผมจะตาย โอ้โห ผมไม่ตายทุกคน ปั๊มยาก่อน อือหือ ตุ อื้อหือ ยิงโต้ยา ยิงโต้ยา เลือดเด้งอยู่ เลือดเด้งอยู่ อื้อหือ เลือดไม่เด้งแล้ว ตายแล้ว โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ตาย นี่ทุกคน มันมีโปรไฟล์ว่ะ เอาละครับ ทุกคน เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่า เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่า ทุกคน เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าแล้ว เราจะต้องยิง เราต้องยิงแล้วเหลือหนึ่งนาทีกว่า โอ้โห ดูเดือดมากเลยทุกคน ถ้าเสียงหายก็ขอไปด้วยนะครับ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห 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 อื้อหือ แตก ไง เป็นไง นัวเนียมากเลยทุกคน เล่นเพลินดีอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห จะจบแล้ว จะจบแล้ว ยี่สิบกว่าวิ อื้อหือ ต้องรีบ ต้องรีบ ทีนี้มาทำไมเนี่ย อะ แตก โคตรมันเลยทุกคน โหลดมาเล่นกันได้นะครับผม เล่นเพลินมาก นี่ แตกสอง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอตัวสุดท้าย ขอตัวสุดท้ายก่อน ตัว ตัวสุดท้าย เร็วๆ ขอตัวสุดท้าย ไม่ <laughs> ไม่นะ เกิดได้ทัน อดได้ตัวสุดท้ายเลย อย่างน้อยก็ชนะนะครับ โอเค ทุกคนเราชนะแล้ว <laughs> เราชนะแล้ว เอ้ย มีของให้เก็บด้วย ภารกิจเหรอ อู้ ห้าสิบ มีของให้เก็บอีกครับ โอ้ ของให้เก็บเยอะมากเลยทุกคน ของเก็บเยอะมากครับ เนี่ย ก็กดตั้งค่านะครับผม รูปฟันเฟือง กดไปที่บัญชีนะครับ นี่คือการสอนล็อกอิน ล็อกอินนะครับผม ล็อกอินด้วยเฟซนะครับผม คือตอนแรกมันจะไม่ให้เราล็อกอินเว้ย เราต้องเข้าแบบนี้ครับทุกคน แล้วเรากดรูปเฟซแล้วมันจะมีให้ล็อกอินครับทุกคน เรา เรามันจะให้ทำอย่างนั้นนะครับ ใครมีตัว Google Play สีเขียวอะ ไปโหลดใน Play Store นะครับผม แล้วเอามาล็อกอินได้นะครับ ถ้าใครไม่มี Facebook นะ อันนี้เฉพาะบางคนนะครับที่ไม่มี Facebook ที่เล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะ <laughs> ก็ setting ก็มีประมาณนี้ครับ เสียง ก็กราฟิกนะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็คุณควรควบคุมนะครับ เขาสามารถปรับแต่งได้นะครับผม เดี๋ยวกดปรับแต่งให้ดูครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม ก็ตามที่มันตั้งมาให้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ การตั้งค่านะครับผม การตั้งค่าหลักนะครับผม ก็สามารถ ก็ผมก็เปิดโหมดซูมแบบกดนะครับ ถ้ากดค้างคือเราต้องกดค้างถึงจะเล็งสโคปได้ แล้วก็เล็งอัตโนมัติ ช่วยยิงอัตโนมัติผมเปิดไว้ เปลี่ยนปืนอัตโนมัติ แล้วก็การสั่นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ